ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เป็นเสาหลักของครอบครัวทุกท่านนะครับ เคยคิดถึงอนาคตของลูกๆกันบ้างไหมนะครับ ครอบครัวหลังจากที่เราจากไปจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ หลายๆ ครั้งเราอาจจะวางแผนทุกอย่างให้พร้อมแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อการทำประกันชีวิตเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นมรดกให้กับลูกๆเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างความ มั่นคงให้กับอนาคตของพวกเขาได้ โดยที่ ไม่ว่าจะอยู่หรือจากไป ลูกของเราก็จะมีทุนทรัพย์ไว้ใช้จ่ายเพื่อการศึกษา หรือแม้กระทั่งจะเริ่มต้น ธุรกิจของพวกเขานะครับ ประโยชน์ของการทำประกันชีวิตเพื่อเป็นมรดกนะครับ ไม่เพียงแค่ทำให้เราอุ่นใจ แต่ยังเป็นการวางแผนทางการเงินนะครับที่มีประสิทธิภาพ มรดกที่ทิ้งไว้เนี่ยไม่ต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายที่ซับซ้อน และได้รับเงินอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ครอบครัวเราต้องการมากที่สุดในวันที่เราจากไปจริงไหมครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเศรษฐีนะครับมีที่ดินเป็นร้อยไร่เลยนะครับ กับพวกเราคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยมีกรมธรรม์ประกันชีวิตสักสิบล้านนะครับนะระดับท่านเจ้าของธุรกิจเนี่ยในวันที่ ลูก ของเราเนี่ยนะครับ ต้องใช้เงินนะครับลูกของของเศรษฐีกับลูกของคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยต้องใช้เงินเนี่ยเพราะว่าเราจากไปกระทันหันเนี่ยระหว่างที่ดินร้อยไร่ กับเงินกรมธรรม์ประกันชีวิตสิบล้าน สิ่งใดนะครับที่จะแปลงเป็นเงินเพื่อมาช่วย support ลูก ของเรา ได้เร็วกว่ากัน นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ